การหย่านะอาจารย์เขาบอกว่าสามีเนี่ยเขียนจดหมายไปหาภรรยา
ครับ
ไม่รู้ว่าคงจะแยกกันอยู่หรือว่าอยู่คนละที่แล้วเนี่ยบอกว่าไม่ต้องเจอกันแล้วนะ เขาบอกอย่างเงี้ยถือว่าขาดไหม ผมก็ถามว่าตั้งใจอะไรในการเขียนตรงนี้เขาบอกว่าตั้งใจอยากจะหย่าแหละ
ใครบอกครับอันนี้
คนถามเขาบอกมาเขาบอกว่า
ภรรยา
เขาบอกผู้ชายถามมานะผู้ชายก็บอกว่าอันเนี้ยสามีเขียนไปบอกเขียนจดหมายไปบอกนะแต่ไม่ได้บอกปากเปล่า
เขาเองไหมหรือใคร
ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่เขาบอกผู้ชายคนหนึ่งนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยแล้วบอกผมก็ถามว่าตั้งใจเนียดอะไรคนที่เป็นสามีเนี่ยก็บอกว่าตั้งใจอยากจะหย่าด้วยกับคำพูดตรงนี้ครับอาจารย์นะ
ครับ บิสมิลลาห์ละมะศ็อล
ไม่ใช่คำพูดนะด้วยกับการเขียนครับครับอาจารย์
โดยการเขียนบิสมิลลาห์ละมะศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัด ประเด็นการหย่าด้วยการเขียนนะครับเป็นประเด็นคีลาฟทางวิชาการ เนื่องจากว่ามีทัศนะของนักวิชาการจำนวนหนึ่งนะครับถือว่า ในเมื่อฝ่ายชายนะครับหรือสามีนะครับเขียนคำหย่าชัดเจน นะครับก็ให้ถือว่ายะเกาะเกิดตอลากขึ้นทันที นะครับกับอีกทัศนะหนึ่งเช่นในมัซฮับอิหม่ามชาฟิอีนะเขาถือว่า ตอลากยังจะไม่เกิดถึงแม้สามีจะเขียนคำว่าตอลากฉันหย่าเธอแบบนี้เลยก็ตาม นะครับซึ่ง คำว่าตอลากเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นคำซอรียะห์ที่ชัดเจนในเรื่องของการหย่าแต่มันมาเกิดขึ้นในลักษณะของการเขียนซึ่งการเขียนเนี่ยมันมีอิห์ติมาลาตมันมีความเป็นไปได้ที่สามารถสันนิษฐานเป็นอย่างอื่นก็ได้เช่นสามีเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะหย่าจริงหรอกแต่คัดลายมือสมมุติคัดลายมือเห็นข้อความอยู่ก็เขียนตามเขาเฉยๆไม่ได้มีเจตนาอะไรก็มันมีความเป็นไปได้ฉะนั้นถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับเวลาขึ้นศาลศาสนาขึ้นศาลมะฮกะมะชะรีอะห์เนี่ยเขายังจะไม่วินิจฉัยไปในทิศทางหนึ่งทิศทางใด นะครับโดยเฉพาะในมัซฮับชาฟีอีเนี่ยนอกจากเขาจะเรียกฝ่ายสามีเนี่ยมาเพื่อที่จะพิสูจน์แล้วก็ยืนยันในเจตนาของการเขียนถ้าพิสูจน์ได้ว่าผู้เขียนมีเจตนาให้เป็นหย่าจริงเขาถึงจะตัดสินว่ายะกออุตตอละก็คือการตอละเกิดขึ้นแล้วเพราะเขาถือว่าการเขียนเนี่ยยังเป็นลักษณะของการกินายะอยู่นะการเขียนแต่ว่าก็มีทัศนะของนักวิชาการจำนวนหนึ่งนะครับถ้าบอกว่าการเขียนเนี่ยถือว่ามีผลเลยเพราะการเขียนเนี่ยถือเป็นการสื่อสารวิธีหนึ่งได้ นะครับจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นกรณีขัดแย้งกันแบบนี้คนหนึ่งบอกตกอีกคนหนึ่งว่าไม่ตกเราอย่าเอาคำตอบจากนักวิชาการเพียงอย่างเดียวต้องไปเอาคำตอบจาก ผู้ตัดสินก็คือฮาเกมเลยเพราะว่าการฟัตวาเนี่ยกอยรูมุลซิมะไม่มีผลทางกฎหมายอะไรเลยนะครับจะนำไปบังคับพยาไม่กยาอะไรเนี่ยไม่ได้นะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลทางวิชาการเท่านั้นเองแต่ถ้าพี่น้องไปหากอดีเนี่ยการฮุกกลมของกอดีเนี่ย อันนะฮุกกลมฮุกมุลกอดีเนี่ยมุลซิม มันจะมีผลบังคับตามข้อกฎหมายหลักการศาสนาพอกอดีบอกตกมันตกทันทีเลยถึงแม้อาจารย์จะฟัตวาว่าไม่ตกก็ตาม นะผมสมมติผมตอบไปไม่ตกแต่ไปหากอดีกอดีเขาบอกเฮ้ยตกแล้วนะให้ถือว่าตกตามคำของกอดีทันทีเพราะถือว่าเป็นผู้มี อำนาจทางตุลาการคำวินิจฉัยให้ถือเป็นที่สิ้นสุดตามคำของกอดี
ครับ
นะอันนี้ผมแนะนำฉะนั้นผมเรื่องยาที่ผมพูดกับอาจารย์หลายๆครั้งว่า
อืม อืมครับ
เวลาโทรมาถามเนี่ยแล้วโดยเฉพาะเล่าฝ่ายเดียวนี่
อืมครับ
ยิ่งไม่เหมาะใหญ่เลยที่จะมาตอบในรายการแบบนี้แต่ว่าอาจารย์รอมฎอนก็ยืนยันว่า สอบถามแล้วนะว่าผู้พูดมีเจตนาว่าต้องการให้เป็นยาในเมื่อต้องการให้เป็นยาผู้เขียนนั่นแหละรู้ตัวเองแล้วว่ากำลังตกตอลากแล้ว
ครับ อืม
นะวัลลอฮุตะอาลาอาลัม
อืม ครับ